ลดเป้า GDP ประเทศไทยถึง 2 ปีซ้อน ปีนี้และปีหน้า และในขณะเดียวกันปีนี้เศรษฐกิจไทยก็อาจจะไม่ถึง 3.5% อย่างที่หลายคนคาดการณ์กันเอาไว้ หรือแม้แต่ปีหน้าก็จะไม่ถึง 4% ซะด้วยซ้ำไปนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
ยังไม่ทันไรเลยฮะลดเป้า GDP อีกแล้วฮะและดูจะเป็นค่ายแรกอีกแล้วครับนี่ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงขณะนี้เข้าเดือนที่9กันเนี่ยนะครับมีแต่เรื่องลด GDP ยังไม่มีแบบประกาศปั๊บเหมือนเดิมประกาศปั๊บขยับขึ้นหน่อยเนี่ยนะครับดูเหมือนจะน้อยมากๆสำหรับเรื่องนี้เลยนะฮะก็พอจะเข้าใจได้แล้วครับว่าด้วยสถานการณ์ของเศรษฐกิจเนี่ยมันยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนเลยนะฮะเพราะฉะนั้นล่าสุดครับ ลดเป้า GDP ประเทศไทยถึง 2 ปีซ้อน ปีนี้และปีหน้า และในขณะเดียวกันปีนี้เศรษฐกิจไทยก็อาจจะไม่ถึง 3.5% อย่างที่หลายคนคาดการณ์กันเอาไว้ หรือแม้แต่ปีหน้าก็จะไม่ถึง 4% ซะด้วยซ้ำไปนะครับ สถาบันล่าสุดคือ KKP Research นะครับก็เป็นสถาบันวิจัยทางเศรษฐกิจในบ้านเรานี่แหละนะฮะของทางเกียรตินาคินเขาก็พูดถึงประเด็นที่น่าสนใจว่าพอตอนนี้เราเดินทางกันมาถึงเดือนที่9ละ8 เดือนจบไปละเราก็จะเห็นตัวเลขอะไรบ้างครับตัวเลขส่งออกตัวเลขนำเข้าตัวเลขของการเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ก็กำลังจะจบงบประมาณปี 65 แล้วนะฮะนับถอยหลังอีกไม่กี่วันจะสตาร์ทเรื่องของปี 66 กันละ มาเรื่องอะไรครับกำลังซื้อกำลังบริโภคน้ำมันก็แพงเงินเฟ้อก็ขึ้นนะฮะสารพัดสารเพแล้วประดังประดอนกันมาถึงขนาดนี้และที่เขามองต่อไปอีก4 เดือนข้างหน้าซึ่งดูสัญญาณจาก4 เดือนข้างหน้าแล้วนี่นะครับไม่ได้ทำให้เครื่องจักรของเศรษฐกิจไทยที่หลายคนเนี่ยพยายามที่จะตั้งความหวังกันเอาไว้เช่นนักท่องเที่ยวจะเข้ามาเยอะแล้วจะมีการฟื้นตัวดีกว่าที่คาดจะเป็น10 ล้านคนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นพอเบ็ดเสร็จสรตะสุทธิแล้วปรากฏว่าต้องลด GDP ประเทศไทยถึง2 ปีซ้อนเลยนะครับ KKP Research เนี่ยตัดสินใจลดตัวเลขการประมาณการอัตราการขยายตัวเศรษฐกิจของประเทศไทยนะฮะ อย่างน้อยก็คือลดคุณจะลดมากลดน้อยแต่มันคือการลดและในที่สุดปี 2565 นี่นะครับเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็จะขยายตัวเพียงแค่ 3.4% ส่วนปีหน้าเนี่ย KKP Research เขามองว่าจะโต 3.9% ก็ลดลงมาเหลือ 3.6% เพราะฉะนั้นสมมุติว่าปีนี้กับปีหน้าตัวเลขออกมาเป๊ะแสดงว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยกระเตื้องขยายตัวแบบนิดจาก 3.4 ไป 3.6 แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าเมื่อเศรษฐกิจขยายตัวหดตัวถึง2ปีซ้อนเกิดการลด GDP แสดงว่าอะไรที่ยังเป็นปัจจัยลบอะไรที่ยังเป็นข้อจำกัดอะไรที่ยังเป็นแรงดึงของแม่เหล็กในทางหน่วงให้เศรษฐกิจไทยไม่ขยายตัวโตขึ้นไปอย่างที่เป้าควรจะเป็นอันนี้เรื่องนี้น่าสนใจนะครับเรามาดูเรื่องนี้ทางด้านของ KKP Research ก็บอกว่ามันมีอยู่3เรื่องด้วยกันนะที่ทำให้จำเป็นต้องลดเป้าเศรษฐกิจไทยเริ่มแรกเลยก็คือว่า1ราคาน้ำมันเสี่ยงจะแพงขึ้น หลายคนพูดนะ คือตั้งแต่เดือนมีนาคมเนี่ยฮะจำได้ไหม24 กุมภาพันธ์ที่สงครามรัสเซียยูเครนรบและอาทิตย์เดียวหลังจากนั้นน้ำมันมันก็ฉุด นะเบรนท์อังกฤษทะเลเนี่ยเหลือที่139 ดอลลาร์ ไนเม็กซ์นี่ขึ้นไป131ถึง132 ดอลลาร์เสร็จแล้วพอมาถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็ถูกเททิ้งลงมาจนกระทั่งมันหลุด88 ดอลลาร์เสร็จแล้วนาทีนี้เนี่ยนะครับก่อนที่จะมาถึงวันที่โอเปกเข้าประชุมกันเนี่ยก็กลับมาขึ้น100 ดอลลาร์ได้ประมาณ2วันของเบรนท์อังกฤษทะเลเหนือแล้วตอนนี้ก็ปรากฏว่ามันก็ตกลงมาอีกแต่ก็เหลืออยู่ที่ประมาณสัก94 95 เห็นไหมฮะ สัญญาณที่ KKP Research บอกว่าที่สุดแล้วเนี่ย ราคาน้ำมันมันจะปรับตัวสูงขึ้นในช่วงปลายปีนะ คือนอกเหนือจากความผันผวนของราคาน้ำมันแล้วเนี่ยมันมาจากว่าอะไรทราบไหมฮะตอนช่วงที่ราคาน้ำมันแพงถ้าใครติดตามข่าวสารโดยเฉพาะยิ่งถ้าติดตามคลิปคุยกับบัญชาเนี่ยผมพูดแต่ละเหตุการณ์และให้ข้อมูลอย่างสม่ำเสมอตอนนั้นน้ำมันมันถูกลงเพราะอะไร อเมริกานำตามด้วย G7 ใช้น้ำมันสำรองเชิงยุทธศาสตร์ออกมาขายให้กับรัฐวิสาหกิจหรือเอกชนและซื้อไปในราคาที่ถูกเพื่ออะไรครับเมื่อซื้อในราคาที่ถูกปล่อยน้ำมันปริมาณออกเพื่อต้องการกดดันให้ราคาน้ำมันดิบอ้างอิงในตลาดสำคัญของโลกนั้นมีราคาตกต่ำลงอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะไปลดแรงกดดันของราคาน้ำมันสำเร็จรูปตามหน้าปั๊มที่อเมริกาเคยเจอขึ้นไปถึงแตะระดับ5 ดอลลาร์ต่อแกลลอนสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ตั้งแต่ตั้งประเทศสหรัฐอเมริกามา300 กว่าปี แต่ขณะนี้เนี่ยนะครับโครงการที่จะตั้งการปล่อยน้ำมันสำรองเชิงยุทธศาสตร์และให้เอกชนซื้อเนี่ยกำลังจะสิ้นสุดลง ทีนี้พอสิ้นสุดลงกับสถานการณ์ตอนนี้ที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีการปิดแก๊สธรรมชาติและท่อส่งน้ำมันของรัสเซีย และในขณะเดียวกันเนี่ยแนวโน้มของการสู้รบกันระหว่างสงครามกับยูเครนแม้ว่าตอนนี้สื่อจะรายงานเพลาๆลงไปบ้างเพราะว่ารายงานไปนี่นะครับก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่รบกันเขารบกันอยู่เพียงแต่ว่าขอบเขตบริเวณจำกัดนั้นมันแคบลงเท่านั้นเองแต่ยังรบกันอยู่แล้วเมื่อวานนี้ก็มีประเด็นเกิดขึ้นมาตรงที่ว่ารัฐบาลรัสเซียประกาศเลยครับว่าการปิดท่อส่งก๊าซธรรมชาติ Nord Stream ที่เกิดขึ้นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นจะไม่มีการกลับมาเปิดส่งใหม่จนกว่าโลกตะวันตกจะยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรที่มีต่อรัสเซียมาทั้งหมด โอ้เรียกว่ากลับลำเลยนะฮะพอกลับลำเสร็จปั๊บราคาก๊าซของในยุโรปนั้นพรวดขึ้นไปถึง200 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นต้นทุนในการผลิตค่าไฟฟ้าที่สูงขึ้นอีกนะและนี่คือปัจจัยที่หนึ่งที่ทาง KKP Research บอกว่ายังไงก็แล้วแต่ฮะราคาน้ำมันช่วงปลายปีเสี่ยงที่จะกลับมาสูงขึ้นเพราะตอนนี้น้ำมันสำรองยุทธศาสตร์ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับตอนนี้มันต่ำที่สุดแล้วในรอบ 1983 เป็นต้นมานะครับทีนี้ปัจจัยต่อไปเนี่ยก็ปรากฏว่าตอนนี้ไอ้ปัญหาเกี่ยวกับความขัดแย้งของทั่วโลกเนี่ยนะครับโดยเฉพาะพื้นที่โซนใหญ่ๆปีนี้ก็คือสงครามรัสเซียกับยูเครนนะรวมไปถึงทางด้านของไต้หวันกับจีนและก็อเมริกาแต่ว่า แผ่นดินระหว่างสงครามกับยูเครนนั้นดูจะมีปัจจัยลบสูงเนี่ยนะฮะบอกว่ายังคงเป็นข้อจำกัดที่ทำให้เกิดปัญหาเรื้อรังเกี่ยวกับเรื่องของภาวะข้าวยากหมากแพงหรือเงินเฟ้อของโลกนี่คือปัจจัยข้อที่2อันมันค่อนข้างจะชัดครับเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยยุโรปกำลังเผชิญเกี่ยวกับเรื่องปริมาณก๊าซขาดแคลนอย่างเมื่อเสาร์ที่ผ่านไปก็ปิดท่อส่งแก๊สแล้วฮะและที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ไงว่ารัสเซียตัดสินใจกลับลำเลยไม่เปิดส่งอีกต่อไปเลยจนกว่าพวกคุณจะยกเลิกมาตรการในการคว่ำบาตรที่มีทั้งหมดซึ่งเรื่องนี้เรื่องใหญ่แล้วนะครับและที่สำคัญต่อไปคืออะไรฮะ รัฐมนตรีการคลังกลุ่ม G7 ผ่านไปได้2วันออกมาประกาศแล้วว่าขณะนี้เนี่ยบทสรุป ไปสำรวจมาเกี่ยวกับมาตรการที่จะมีการตั้งเพดานจำกัดราคาขายน้ำมันดิบของรัสเซียที่ออกสู่ตลาดโลกเพื่อให้รัสเซียได้กำไรน้อยลงจนกระทั่งกินทุนตัวเอง G7 สนับสนุนมาตรการนี้ชัดเจนออกมาประกาศเป็นทางการแล้วหลังจากไปสำรวจวิธีการและกลไกต่างๆที่จะทำต่อรัสเซียเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นอย่าได้นิ่งนอนใจครับนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไม KKP Research เขาก็มองไกลเลยล่ะว่า 1 ไม่แน่ไม่งั้นไม่ลด GDP ของประเทศไทยถึง2ปีซ้อนคือปีนี้กับปีหน้าสิ่งที่เกิดขึ้นกันต่อไปก็คือว่าส่งออกไทยเริ่มจะติดลบอันนี้ยิ่งไปใหญ่เลยฮะเครื่องยนต์กลไกส่งออกไทยซึ่งคิดเป็น 60-70% ของ GDP เนี่ยเขาบอกว่าต่อจากนี้ไปส่งออกไทยจะมีทั้งปัญหาเรื่องลบแล้วก็บวกสลับกันก็จริงนะฮะแต่ปัญหาเรื่องการส่งออกจะเริ่มชะลอตัวอันนี้ชัดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีหน้านี่นะครับเศรษฐกิจโลกจะชะลอตัวชัดเจนอย่างมากๆโดยเฉพาะปีหน้าเนี่ยกลุ่มประเทศหรือเขตเศรษฐกิจที่จะเกิดการภาวะชะลอตัวชัดเจนที่สุดคือกลุ่มยูโรและกลุ่มที่เรียกกันว่าสหภาพยุโรปซึ่งเป็นผลพวงจากการที่เริ่มใช้อะไรครับลดการนำเข้าน้ำมันดิบ 95% มีผล 5 ธันวาคมของสิ้นปีนี้ต่อไปเรื่อยๆและตรงนี้แหละครับมันจะไปสะเทือนเกี่ยวกับภาวะของเศรษฐกิจในหลายประเทศและก็คงส่งผลต่อกำลังซื้อในหลายประเทศทั่วโลกในต่างแดนที่ทำให้การซื้อสินค้าของภาคการส่งออกซึ่งก็หมายถึงของไทยนั้น ชะลอตัวลงนะครับเนี่ยเป็นปัจจัยของข้อที่2นะฮะส่วนปัจจัยข้อที่3ต่อมาเนี่ยนะครับที่ทาง KKP Research เขาบอกว่าคือเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยนะครับจะไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าถดถอยรุนแรงหรือว่ากินเวลานาน อาจจะถดถอยเพียงช่วงเวลาสั้นๆแล้วก็ไม่ได้ส่งผลแบบชนิดลุกลามเป็นวงกว้างเพราะฉะนั้นยังพอจะเป็นตัวหนึ่งที่พยุงให้การฟื้นตัวของทางเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยนะครับกลับมาได้รวดเร็วอีกครั้งแต่จะไม่มีการพึ่งเศรษฐกิจนอกประเทศของอเมริกาเพราะเห็นตรงนี้ชัดเจนเลยนะครับถ้าดูจากมุมมองของทางด้าน KKP Research ก็จะมองได้อย่างชัดเจนว่าความเสี่ยงหลายๆอย่างประเทศไทยมีอยู่มากและอย่างค่าเงินบาทเนี่ยเขาบอกว่าความเสี่ยงที่บาทจะอ่อนแถมนโยบายการเงินก็ล่าช้าหมายความว่าแบงก์ชาติเนี่ยต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมในการขึ้นดอกเบี้ยนะและขณะเดียวกันมันก็ไปส่งผลกดดันต่อค่าเงินบาทและอย่างที่ผมเคยบอกท่านผู้ชมไปกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ครับว่ายิ่งเงินบาทอ่อนยิ่งทำให้อะไรครับซื้อน้ำมันก็มีราคาแพงถูกไหมฮะแม้ว่าตอนนี้ราคาน้ำมันจะตกต่ำลงมาก็ตามแต่ว่าน้ำมันนั้นก็ยังอยู่ในระดับสูงที่700ยิ่งบาทอ่อนก็ต้องควักบาทมากยิ่งขึ้นและยิ่งซื้อเข้ามาก็ทำให้ดุลการค้าของประเทศไทยเป็นไงทางกว้างออกไปเรื่อยๆ เสี่ยงที่จะ ทำดุลการค้าสูงสุดแตะกว่า 500,000 ล้านบาทภายในปีนี้ซึ่งสูงสุดในรอบกว่า 27 ปีเกิดขึ้น กระทบต่อความเชื่อมั่นกระทบต่อความน่าเชื่อถือกระทบต่อเครดิตเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการภาวะของดุลการค้าและสะท้อนไปถึงอัตราแลกเปลี่ยนคือบาทเทียบกับสกุลสำคัญทั่วโลกที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับกดไลค์กด Follow กดแชร์นะครับเพจ Facebook BTimes ของเรานะฮะแล้วก็กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งของ YouTube เข้าไปด้วยนะครับเรื่องราวบางเรื่องผมพยายามทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะเข้าใจอย่างง่ายที่สุดแล้วนะฮะอย่างที่หลายท่านอาจจะต้องเห็นกันทั่วโลกครับว่าตอนนี้มันเกิดอะไรกันขึ้นมานะครับ